แม่ผักบุ้งเนี่ยไปซื้อมาหรือไปเก็บมา
ไปซื้อมา
ซื้อที่ไหนก็บ่ฮู้จักปลูกเอง ไปเอาอย่าง เอาเงินมันดิ
ตำเครื่องกู ผัด พริกผัดนี่เรากูเฮ็ดจนนี่พุ่นเด้
สวัสดีครับวันนี้โอกาสจะไปเฮ็ดกับข้าวเช้ากินนะครับ เมนูผัดผักบุ้งใส่ปลากระป๋องนะครับ ผักบุ้งเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยครับมาครับมาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับ เทปลากระป๋องลงผัดบุ้งเลยนะครับ เอาต้นโม
เขย่าแฮงๆถั่ว <laughs> ออกปะ อีกทีนะอีก
ใส่รสดีไปเลยครับ น้ำตาลครับ น้ำมันหอยครับ น้ำปลาครับ กระเทียมทุบไปแล้วครับเพื่อใส่พริกนะครับ ใส่น้ำมันไปเลยครับ ใส่เลยหลายให้ไปหน่อย
พอลูกพอพอพอหลายโพด
นี่ครับ ชิมมันกันครับ เรื่องมันยัง
ได้ยัง
ได้แล้ว
โอเคเนาะ
ตักใส่จานเลยครับ นี่ครับหน้าตาครับเป็นจังไหนครับ โอ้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 
เป่าก่อนสิลูก
ไปครับไปกินข้าวเช้ากันทุกคน กินข้าวกันครับ ต้องกินผักด้วยนะครับทุกคน กินไข่อย่างเดียวไม่ได้ครับ มันไม่แข็งแรง ผักนี่มันแข็งแรงเลย
ครับ
กินกับข้าวฝีมือเจ้าของแซ่บคักแซ่บแน่ครับ นี่ครับ
มื้อนี้คือบ่ไปโรงเรียน มื้อนี้บักหลาคือบ่ไปโรงเรียน
แม่มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะสิไปได้จังไดล่ะ
เอ้า ก็แม่ก็ถามเล่นซื่อๆดอกว่าสิรู้บ่
แม่ผักบุ้งเนี่ยไปซื้อมาหรือไปเก็บมา
ไปซื้อมา
ซื้อที่หยังก็บ่ฮู้จักปลูกเอง
เอิ้นแม่ยายเตี้ยกินข้าวเลย
แม่จะกินข้าว พี่จ๋ากินข้าวยัง พี่จ๋าไปตักข้าวมากินกับลาวะ
ยายเตี้ยถามกินข้าวกับหยัง
เราก็หยัง
กับผัดผักบุ้ง
อู้เป็นตาแซ่บแท้ อู้กินเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ โอ้ยอยากนำเด้
ไปตักวาวะ
ยายเตี้ยบอกว่าอยากนำเด้พะนะ
เป็นตาแซ่บ
ไปตักข้าวมาวะ
โอ้ยน้ำลายไหลกินเป็นตาแซ่บเว้ย
ไปตักข้าวมา
เออ ให้บักหลากินอิ่มก่อน
พี่สามารถพูดดีเลยครับ เลยชวนพี่สากินข้าวน้ำกันเลย พี่สา พี่ใหญ่ กินหลายๆพี่สา
กินได้เก่ง
กินหน่อยไหมเนี่ย
เออเอากินผัก
หืม
กินหน่อย
เก่งๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะผักอู้ยแซ่บกูน้ำลายไหล
<laughs>
มากับเรา
บ่กินโลดยายจะไปกินขัวหนู
เกลือ ใส่เกลือยายอ่ะ
กิน
เอาอย่าง เอาเงินมันสิ
ตำเครื่องกู ผัด พริกผัดนี่แล้วกูเฮ็ดเป็นนี่พุ่นเด้ โอ้หนูเขามันดีบ่มีกินเลย แต่แซ่บที่แรกว่าสิหมกโอ้ แม่บักหลงไปฮอดบ้านก็โทรอีกว่ากูบ่รับ ปิดท้ายสิว่ากูรับ มันโหเนาะ
เนี่ยยอดมัน
โอ้ยเจ้าของก็กินไปเถอะบ่ต้องบอกเขาดอกยอดบ่ยอดเขารู้อยู่ดอก
ก่อนมากินข้าว
เอากินแข่งกันดิกิน
กิน
เบิดบ่อิ่มไปตักใหม่
ปลากระป๋องอันนี้กินน่ะนะตักกินแล้วซ่อนตักกิน
ตักกินทำยังไงเอาแข่งกันแข่งกันกินข้าวเนี่ย
แล้วหนูเหลือคนเดียว
กิน น้องก็กินเก่งพุ่นน่ะอื้อ พุ่นพุ่นเออแซ่บหลาย โอ๊ยตั้งหมากนี่ไม่รู้
ก็จังซั่นล่ะ
เหนือมันเกี่ยวว่าแซ่บหมองนี่แหละ
บ่ได้ เอามา
เอา อาบน้ำล้างหัวเดี๋ยวไปสาไปเงี้ยเดี๋ยว
พวกเรากินเขาอิ่มแล้วครับจบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับกดตรงนี้ด้วยครับ
มันเฮ็ดก็ไว้เกิน
สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
พี่สายังบ่อิ่ม